สวยสดใสนะ เริ่มต้นสัปดาห์
ค่ะ
โอ้ yaya กับณเดชน์
ใช่แฟนๆหลายคนรอคอยมาร่วมปีให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเล่นละครอีกครั้งนะคะ
เออ อืมค่ะ
เมื่อวานก็บวงสรวงเรียบร้อยแล้วสำหรับเล่ห์ลับสลับร่างนะคะ
ค่ะ
ละครเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าหลายคนรอคอยเพราะว่าเรื่องนี้ณเดชน์ yaya ต้องมาสลับร่างกันด้วย ที่ช่องสามหนองแขมเมื่อวานพิธีบวงสรวงนะคะต้องบอกว่าแน่นขนาดไปด้วยแฟนคลับ แล้วก็สื่อมวลชน
อือหือ
เรียกว่าคือคือแบบพูดได้คำเดียวว่าแน่นขนาดจริง ๆ แล้วเขาต้องจัดมุมด้วยนะ มุมแฟนคลับอยู่มุมนี้สื่อมวลชนอยู่มุมนี้เพื่อที่ว่าจะได้ทำงานกันอย่างสะดวก
โอ้
แล้วก็อ่ะแฟนคลับก็รอตรงนี้ สื่อมวลชนก็จะได้มาทำข่าว
ดูชุดสิคะ
เห็นชุดแน่น ๆ แบบนี้ณเดชน์มาชุดนี้ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้กองรามินเป็นชุดหน่วยคอมมานโด
โอ
อ้
ฉะนั้นถ้าใครได้เห็นใน
ืม
ไอ จี พี่เอสุภชัยที่เห็นซิกแพคนั่นแหละเขาเตรียมตัวเพื่อจะเล่นละครเรื่องนี้ ส่วน yaya มาแน่นขนาดนี้ในเรื่องเนี่ยเป็นนางเอกละคร ได้เป็นเจ้าของฉายาไข่มุกเอเชีย ในบทชื่อเพตรา คือแล้ว yaya บอกเรื่องนี้หนูดีใจมากหนูจะได้เล่นเล่นเป็นนางเอกขี้วีน
เอาเหรอ
ดูขัดกับตัวจริง
ปกติจะดูน่ารักใสๆนะ
ดูใสๆจะเป็นนางเอกขี้บ่นขี้วีน และอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ทั้งคู่จะต้องมาสลับร่างกันความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละ เมื่อ yaya ไปอยู่ในร่างณเดชน์และณเดชน์ไปอยู่ในร่าง yaya ทั้งคู่จะเป็นยังไงบ้าง แล้วทั้งสองคนรู้สึกยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อุ้ยหนูมีความสุขมาก หนูอยากเล่นมานานมากแล้วค่ะ อยากจีบสาว ในละคร อยากเล่นเป็นแบบคนที่แบบว่าเจ้าชู้
อืม
เจ้าชู้แบบว่า proud proud to present มาก
จริงๆแล้วพอพอเราเราได้สลับร่างเป็นเป็นเพตาแล้วเนี่ยคือจิตวิญญาณของตัวย่ามาอยู่ในตัวเราเนี่ยในในคุณเพตาเนี่ยเราก็จะเราก็ต้องอยู่ในมาดผู้กองแหละแต่ว่าจากผู้กองที่เคยแต่งตัวแบบปกติเฉยๆอะไรเงี้ยจะมีเครื่องประดับมามากขึ้น
ๆรองเท้ารองเท้าแหลม
แหวนก็แบบมีเพชรรองเท้าแหลมรองเท้าเป็นบูท
เข็มขัด
ขากางเกงรัดติ้วอะไรเงี้ยเสื้อแน่นๆอะไรเงี้ยใส่แบบมีจี้มีสร้อยคออะไรเงี้ยดูเป็นเป็นผู้ใช้มีมีความเป็นเอ่อแบบเอ่อมีความมีมี
Metro นิดนึง
feminine อยู่ข้างในนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่าคนคนคนดูน่าจะชอบนะเพราะว่าได้ได้เห็นอะไรที่มันแตกแตกต่างจากที่เราเราเคยเล่นเล่นกันมาเพราะว่า เอ่อมันเป็นเรื่องของการสลับร่างกันซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตวิญญาณแต่มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบภายนอกด้วยที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูจะได้รับเอ่อเป็นเป็นความสุขแน่ๆเลยมันจะเป็น comedy บวกดราม่าไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ คือคือตลกมากตอนที่เอ่อเพทราอยู่ในร่างของของเอ่อรามินใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาต้องพยายามทำเป็นผู้ชาย
ครับ
ซึ่งแบบว่าแค่ fitting ที่เราลอง
วันนั้นก็สนุกแล้วใช่
fitting ก็ฮาแบบ ขำจนแบบว่าเกือบไม่ได้รูปเพราะขำกันอยู่ได้
นึกไม่ออกเลยอะณเดชน์จะเป็นผู้หญิงอะ
นั่นน่ะสินะ
เออก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าให้ทั้งคู่เล่นดูเขาบอกว่าเดี๋ยวมันไม่สดเก็บไว้ก่อน
เออต้องรอดูในละครเนาะ
อ่ะ ซึ่งเรื่องนี้ยังได้น้องต่อ
โอ้โห
น้องต่อมาร่วมเล่นละครกับช่องสามครั้งแรกรวมถึงน้องไอซ์ปรีชยาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งคู่เนี่ยจากภาพยนตร์ก็จะมาสู่ละครนะคะน้องต่อก็จะเล่นเป็นรุ่นน้องของณเดชน์เป็นอาคมอยู่ในหน่วยสวาทเหมือนกัน
อืม
ส่วนน้องไอซ์เนี่ยจะเล่นเป็นแฟนของณเดชน์
อื
แต่แล้วก็เรื่องราวก็ต้องพลิกผัน
ม
เพราะว่าเมื่อวิญญาณเขาสลับร่างกันนะคะ ก็เรื่องนี้ก็จะเตรียมถ่ายทำกันประมาณเดือนหน้า
ค่ะ
แล้วก็จะหยุดไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องณเดชน์เนี่ยจะต้องไปบวช อ๋อค่ะช่วงเดือนธันวาคม
อืมค่ะ
ก็คือน้องจะต้องไปเตรียมตัวบวชตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็น้องณเดชน์จะบวชที่วัดป่านาหลวงจังหวัดอุดรธานีเป็นเวลา
ค่ะ
สิบห้า วันหลังจากนั้นก็จะกลับมาเร่งถ่ายทำเรื่องนี้ให้แฟนๆ ได้ติดตามชมกันอีกครั้ง
อยากดูแล้วว่าอยากดูแล้วว่า
อยากดู
นี่กำลังจะพูดประโยคเดียวกัน
เนี่ย นั่นน่ะสิคะ
นั่นน่ะส
yaya yaya เป็นผู้ชายจะยังไงเนอะแล้วณ
ิ
ห้าวห้าวแมน
เดชน์แต่งตัวเป็นผู้หญิง
เออ
แมน
แต่ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่ามันจะไม่ได้เหมือนวิธีการเล่นของทั้งคู่เนี่ยจะไม่ต้อง
ค่ะ อืม
พอเป็นผู้ชายก็จะไม่ได้ดูเป็นทอม พอเป็นผู้หญิงก็จะไม่ได้ดูเป็นกระเทยเพราะเนื่องจากมันเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วมันสลับร่างกัน
ค่ะ อ
อ่าฮะเข้าใจ
เรียกว่าเป็นวิธีการแสดงที่ยากไปหนึ่งขั้นหนึ่ง
ืม ค่ะ
เออนะแล้วดูภาพเมื่อกี้ไอซ์ก็แหมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้สวยนะความรักด
อืม สวยความรักความรักกำลังีเบ่งบานนะ
เอ อแซวหน่อยแซวหน่อยนะ
อ่ะ ต้องคอยติดตามกันนะคะ เล่ห์ลับสลับร่างค่ะ